แต่ว่าช่วงนี้น้ำจะลดลงแล้วนะทุกคน ไม่เหมือนช่วงสองครั้งที่เราผ่านมาที่เรามานะ
ไปดูสิ
น้ำลดลงมากแล้ว
เออแบบมือแบบร้านจุดหมายนะหนึ่งสองสามแชะแล้วก็แบบมือ
ก็มีการปล่อยน้ำอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่า จะไม่ได้ปล่อยมากนะทยอยปล่อยเรื่อยๆ นี่ไงเขาจะปล่อยช่วงเย็นนะครับ แต่ช่วงนี้เขาจะเปิดแค่ครึ่งเดียวนะครับ ให้เดินมาได้แค่ครึ่งเดียว จำได้ว่าตอนเมื่อก่อนที่ผมมาเขาจะเปิดให้เดินถึงสุดนู้นได้เลยนะ นานมากแล้ว อาทิตย์ยังไม่ตกดินนะครับแต่ว่าถูกภูเขาลูกนี้บังเอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแป๊บนึง ตรงนี้ตรงนี้ภาพนึง
ไม่แน่ใจว่าเข้ามากับแพทัวร์กันหรือเปล่านะอันนี้เพราะว่าเขามากันหลายคน นี่นะทุกคนเขาให้มาได้แค่นี้นะ สุดแค่นี้ เสียดายที่ถ่ายพระอาทิตย์ตกดินไม่ได้นะเพราะว่า ภูเขาบัง วันนี้เรามาทันได้เห็นปลาด้วยนะทุกคน ปกติเรามามืดนะจะมองไม่เห็นปลานี่ไง เห็นไหม ปลาตัวใหญ่มาก อันนี้ไม่ใช่อาหารนะนี่เป็นเศษเศษพวกหญ้าพวกอะไรมาติด ตรงนี้ก็จะมีพวกเรือแพนำเที่ยวนะ ก็วันนี้นักท่องเที่ยวคึกคักน่าดูเลย น่าจะมากกว่าร้อยคนนะวันนี้
เขาสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยก็คงเหมือนเราตอนนี้
เหมือนกับว่าบนเขาจะมีหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์อยู่หรือไงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะ แต่ผมไม่รู้ว่าจุดขึ้นอยู่ตรงไหนนะ อ่าเดี๋ยวเราไปตามหาองค์หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ น่าจะอยู่ด้านบน สังเกตดูคนที่เขามาเที่ยวเขาจะเป็นคนวัยเดียวกันทั้งนั้นเลยครับ อ๋อมีรถทัวร์มาครับเขามากับรถทัวร์นี่ไง ลูกพ่อฤาษีตาไฟ ไม่น่าทำไมวันนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับเขามารถทัวร์คันเดียวกัน นี่ไง สามคันครับสามคันรถทัวร์ เดี๋ยวเราหาทางขึ้นครับ เราหาทางขึ้นน่าจะเป็นทางนู้นหรือเปล่า หาทางขึ้นไป องค์หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ เพราะว่าเราเห็น creator สองท่านนะมาที่นี่ แล้วก็ถ่ายองค์หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ไป เราเองก็ ตอนนั้นเรามามืดเกินไปก็เลยไม่ได้ขึ้นไปนะ ตอนนั้นเราถ่าย เนี่ยองค์รูปหล่อของ พระชื่อดังต่างๆไปเช่นหลวงปู่ทวดอะไรพวกนี้ ซึ่งตอนนั้นมันมืดแล้วอาจจะมองไม่ค่อยเห็น นี่นะ ซึ่งวันนี้ที่นี่จะไม่ใช่จุดหลักที่เรามาตามหานะ หาไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็เจอ ทางขึ้นองค์หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์อยู่ตรงไหน
ตรงนู้นค่ะ ตรงหน้าพระพลาเลยค่ะ
อ๋อเดินมาแล้วครับครับผมครับ ปีนี้เป็นปีที่น้ำท่วมเยอะนะครับ เพราะว่าฝนดีมากขนาดหน้าหนาวแล้วก็ยังมีฝน อันนี้จะเป็นท่าเรือที่จอดแพนะครับ แพนำเที่ยวกับเรือโดยสารที่จะพาขึ้นไปหมู่บ้านเหนือน้ำนะ ที่ผมบอกว่าสักวันหนึ่งผมจะขึ้นไปอะแถวบ้านสันป่าป่วยอุ้มว่าอะไรพวกนี้นะ นี่ครับ จะมีแพมีเรือโดยสารอยู่เป็นประจำ เดี๋ยวขอผมเที่ยวแถวบริเวณใกล้บ้านก่อนเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเที่ยวเหนือน้ำนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตามหาทางขึ้นขององค์หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ครับ ถ่ายจุดนี้หน่อยดีกว่า นี่นะทุกคนเราเจอแล้ว ทางขึ้นไปชมไปนมัสการหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ เป็นองค์พระที่มีพญางูเจ็ดเศียร คล้ายๆกับ ปางนาคปกนะครับแต่อันนี้จะเป็นงู เดี๋ยวเราขึ้นไปดู อันนี้จะเป็นประวัตินะครับ อ๋อเป็นองค์จำลองครับ ปางสมาธิหน้าตักกว้างสามสิบเก้านิ้ว มีพญางูใหญ่เจ็ดหัว เป็นบัลลังก์ โอเคไปดูกัน ผมมาที่นี่ครั้งที่สามแล้วนะในรอบปีนี้ แต่ว่าสองครั้งที่ผ่านมา ไม่ได้ขึ้นมานี่เลย จนผมไปนั่งดูเฟซตัวเอง แล้วไม่ว่าจะเฟซหรือ YouTube นะเวลาเราดูอะไรก็ช่างที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง เช่นผมมาเคลื่อน เวลาคลิปเราจบมันก็จะดันคลิปอื่นที่เกี่ยวข้องมาให้ดู ซึ่งวันนั้นผมเจอคลิป ของครีเอเตอร์สองท่าน เป็นคนตากเหมือนกัน แล้วเข้ามาที่นี่ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราพลาดไปได้ไงเพราะส่วนใหญ่ผมมาตอนมืดเนาะ มาตอนมืดเราก็เลยพลาดไปว่า เออเรามองไม่เห็นทางขึ้นเพราะเรารีบไปเขื่อน ไปหน้าสันเขื่อน จนทำให้เราพลาดจุดนี้ไปถึงสองครั้ง วันนี้ก็เลยมา เรียกว่ามาเก็บตกนะ ตรงนี้จะมีเสา เสาสัญญาณนะขนาดใหญ่ น่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตหรือ สัญญาณโทรศัพท์ อยู่ตรงนี้ อันนี้จะเดินง่ายกว่า ตรงพระบรมธาตุดอยเจดีย์ เพราะว่า เดี๋ยวก็ถึงแล้วนี่ไง และเป็นจุดชมวิวที่ดีนะครับ เท่าที่ผมดูมา มี จุดพักอยู่ตรงนี้ด้วย บริเวณกลางเขานะครับ อันนี้น่าจะเป็น ไม้กลายเป็นหินหรือเปล่า คล้ายๆนะครับ เดี๋ยวไปแตะดีกว่านะ เดี๋ยวมันจะพัง ปล่อยไว้ตามธรรมชาติ จุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีต้นไม้พวกนี้บังอยู่ ซึ่งที่นี่จะดูพระอาทิตย์ตกดินไม่ได้เลย เพราะว่ามันจะถูกเขาลูกนี้บังอยู่ เราอาจจะต้องปีนที่เขาอื่นนะ อาจจะปีนที่เขาแถวนู้น ถึงจะมองพระอาทิตย์ตกดินได้ และนี่ก็คือ จุดชมวิวณองค์หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ ถึงแล้ว วิวสวยครับ ต้องมาเช้าเช้าเย็นๆนะครับวิวถึงจะสวย เพราะตอนนี้หน้าหนาวนะ ห้าโมงหกโมงเนี่ย มันมืดไว แล้วก็ตอนนี้หมอกลงแล้วนะเท่าที่เห็น นะผมเริ่มรู้สึกหนาวแล้ว ทั้งๆที่ตอนนี้ยังไม่ถึงหกโมงเลยนะ เป็นวิวทิวทัศน์ที่ดีครับ มองจากด้านสูงได้เลย แต่ความใฝ่ฝันของผมอ่ะมันคือเขาลูกนู้นต่างหาก ซึ่งเขาไม่ให้ขึ้นนะครับ ต้องมีเจ้าหน้าที่ไปด้วย ถ้ามองจากลูกนู้นสูงๆลงมาได้มันจะสวยมากเลย แค่นี้ก็เห็นคนตัวนิดเดียวแล้วครับข้างล่างนะ แล้วก็แถวนู้นจะมีหมู่บ้านเหนือน้ำอยู่นะครับ คือ ตามตำนานบอกว่า มีสิบหมู่บ้านจมอยู่ใต้น้ำนี้ ก่อนจะมีการสร้างเขื่อน และคนในบรรดาสิบหมู่บ้านนี้ คนที่ไม่อยากย้ายเขาก็ย้ายขึ้นเขา ส่วนคนที่ย้ายก็ไปรวมตัวกันที่หมู่บ้านจัดสรรนะ ไปตั้งหมู่บ้านใหม่ตั้งรกรากกันใหม่ และที่นู่นผมได้ข่าวว่ามีพระธาตุอยู่ วันหนึ่งผมจะต้องไปให้ได้แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ ตอนนี้ผมขอเที่ยวใกล้บ้านก่อน ซึ่งมีเขาน่าสนใจหลายลูกมากเลยแถวเนี้ย อันนี้เป็นองค์พญางูนะครับ ที่ เป็นแท่นประทับ ขององค์พระ เจ็ดองค์พระเจ้าเจ็ดกษัตริย์ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ พญางูตามความเชื่อก็คือพญานาคนี่แหละครับ เพียงแต่ รูปหล่อ ขององค์พระท่านจะทำเป็นรูปงูจริง